คุณรู้ไหมว่าในช่วงสงครามเวียดนาม มีอีกสมรภูมิหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้จากสายตาชาวโลก นั่นคือ สงครามลับในลาว ดินแดนที่ถูกแทรกแซงอย่างเงียบเชียบจากมหาอำนาจ เมื่อสหรัฐพยายามสกัดกั้นเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยของเวียดกง ผ่านเส้นทางโฮจิมินห์ที่ตัดผ่านลาวตะวันออก การทิ้งระเบิดอย่างหนักหน่วงเกิดขึ้นอย่างลับๆ จนลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ไม่ใช่แค่ระเบิด ยังมีกองกำลังพิเศษที่ถูกส่งเข้าไปปฏิบัติการลับ สร้างความปั่นป่วน และสนับสนุนกองกำลังต่อต้านคอมมิวนิสต์ภายในประเทศ เรื่องราวของนักบินอเมริกันที่ร่อนลงฉุกเฉินในป่าลึก และความช่วยเหลือจากชาวม้งคือหนึ่งในตำนานที่ถูกเล่าขาน สงครามลับครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อลาวทำให้เกิดความขัดแย้งภายใน และความเสียหายที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ สงครามลับในลาวเป็นบทเรียนสำคัญที่บอกเราว่า เบื้องหลังสงครามใหญ่มักมีเรื่องราวที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นอีกมากมาย แล้วคุณอยากรู้เรื่องราวสงครามอื่น ๆ ที่โลกอาจจะยังไม่รู้หรือไม่ ติดตามกันต่อไปนะครับ